สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับผมวันนี้เราจะพามาแก้ปัญหา ระบบไฟเกียร์ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ ไม่ขึ้นนะครับผม อ่ามันขึ้นแต่หนึ่ง สอง สามนะครับสี่ เกียร์ว่างไม่ขึ้นนะครับผม อ่าคันนี้ก็ถอดดูแล้วหลอดไม่ขาดนะครับผม เวลาเรากดเกียร์ลงไปนิดหน่อยนะครับผม อ่าไฟเกียร์ว่างก็จะขึ้นนะครับ แบบนี้นะครับ นี่ครับเวลากดขาเกียร์แบบนี้ ไฟเกียร์ว่างก็จะติดนะครับผม ครับน่าจะมีปัญหาไอ ตัว ไอ ไฟบอกเกียร์ด้านใน เดี๋ยวเรามาถอดดูกันนะครับ ว่ามันเกิดจากอะไรนะครับผม เวลาเรากดขาเกียร์ลงไปประมาณเกือบจะเข้าเกียร์มันถึงจะติดนะครับผม ก็อาจจะเป็นแผงด้านในนะครับ มีปัญหา เป็นไฟเกียร์ก็จะอยู่ตรงนี้ครับผม ก็ ค่อยๆแงะนะครับผม ตัวนี้ก็เป็นพลาสติกนะครับผม อาจจะแตกง่ายนะครับ ครับเจอสาเหตุแล้วนะครับผม ไอ้เจ้าตรงนี้มัน มีปัญหานะครับผม เจ้าแผงตัวนี้มันหักนะครับ นี่นะครับ แผงมันหักเลยครับผม ทำให้ไฟเกียร์ไม่ตรงนะครับ
ทางนี้บ่ครับ
ก็ ตรงนี้น่าจะได้เปลี่ยนนะครับผม ก็น่าจะซ่อมไม่ได้นะครับผม เพราะว่าเป็นพลาสติกแล้วมันกรอบเลยครับ เพราะว่าอายุการใช้งานมันนานแล้วนะครับผม ทำให้เวลาเราเข้าเกียร์ครับ ไอ้ปุ่มตัวนี้มัน มันไม่ว่าวิ่ง มาชนตรงนี้นะครับทำให้มันไม่ติดนะครับผม แผงตรงนี้นะครับ ที่มันหักออกไปแบบนี้นะครับผม ก็ ไปซื้อใหม่ครับ ตัวหนึ่งก็ไม่แพงหรอกครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ คือไม่